POP MART THAILAND เตรียมจัดแสดง Hirono Bangkok Art Exhibition and Event ณ ลานเซ็นทรัลเวิลด์ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้ POP MART THAILAND โดยคุณสิริพรแผลงจันทึก Culture General Manager บริษัท Pop Mart ประเทศไทยจำกัด จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวนิทรรศการ Hirono Bangkok Art Exhibition and Event ครั้งแรกในรูปแบบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก โดยจุดมุ่งหมายแห่งใหม่ล่าสุดของ POP MART THAILAND คือการรวมเอาความครบในทุกๆด้านของ Art Toys มานำเสนอภายในที่เดียว พร้อมบอกเล่าผ่านเรื่องราวของ Hirono หนึ่งใน Top ไฟว์ Character ของ POP MART THAILAND ที่รู้จักกันดีในหมู่นักสะสม รวมถึงคนรักงานศิลปะ โดยผลงานลายเส้นที่เป็นเอกลักษณ์จากคุณหลางศิลปินชาวจีนผู้ออกแบบ character Hirono รวมทั้งเปิดตัวสินค้าแฟชั่นไลฟ์สไตล์และ Limited Collection ที่จะวางจำหน่ายในงาน Hirono Bangkok Art Exhibition and Event ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ลานหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์